วันพิเศษเพียงปีละวัน เป็นวันเกิดที่เวียนเข้ามา ปรารถนาให้สุข ปลดความทุกข์ให้เกลี้ยง ส่งเป็นเสียงอวยพร Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you, to you. แล้วก็วันนี้ผมขออนุญาตทำหน้าที่แทนท่านนายกเทศมนตรีเมืองจอมพลนะครับ เนื่องจากว่าท่านติดภารกิจนะครับ ท่านได้มอบหมายให้ผมมาเป็นผู้แทนนะครับ ในการที่จะอวยพรให้กับท่านผู้สูงวัยที่มีวันคล้ายวันเกิดนะครับ ในเดือนนี้นะครับ ด้วยบุญญาบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ท่านในหลวงรัชกาลที่ 10 แล้วก็บารมีของสมเด็จพระบรมราชินีนะครับ ตลอดจนอนุสาวรีย์พระพุทธเจ้าหลวงที่ประดิษฐานอยู่ที่หน้าที่ว่าการอำเภอจอมบึงของพวกเราทุกคนนะครับ ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านนับถือนะครับ ขอโปรดจงดลบันดาลให้ท่านที่มีวันคล้ายวันเกิดในเดือนนี้ ตลอดจนท่านผู้สูงวัยที่มาร่วมกิจกรรมและทุกๆ ท่านนะครับ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็มาร่วมกิจกรรมกับผมในทุกๆ เดือน และหลังจากที่เสร็จภารกิจแล้ว ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ Happy birthday to you. ขอเสียงปรบ